สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ วันนี้เรามี พันธุ์กล้วยนะครับ พิเศษนะครับ น่าจะเป็นพันธุ์ปากช่อง ห้าสิบ หรือเปล่านะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ เป็น พันธุ์กล้วยที่พี่สาวตอนนี้กำลังทำการขายอยู่นะครับ พิกัดอยู่ที่ บ้านโคกเจริญนะครับตำบลโกกแก้วอำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็ น่าสนใจมากสำหรับ กล้วยพันธุ์นี้นะครับ อันนี้ปลูกเอาไว้นะครับ พี่สาวขยายพันธุ์ แล้วก็ ส่วนใหญ่ตอนนี้เราขายเป็นส่วนของ หน่อนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูในสวน ลำต้นสมบูรณ์แบบนี้เลยครับ บริเวณนี้นะครับจะ สามารถเข้ามาดูในเว็บไซต์หรือมาดูตามเส้นทางได้นะครับ ลูกค้าสามารถพิมพ์ดาวลอยพืชผักปลอดสารพิษนะครับ จะมี ต้นพันธุ์พืชต่างๆหลายๆชนิดนะครับ ให้ ได้เลือกนะครับ ได้เลือกดูนะครับ อันนี้ผมให้ดูว่ากล้วยที่แบบเพิ่งตัดปลีกล้วยนะครับ ดูความสมบูรณ์ของลูกนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน มีเพจด้วยนะครับ ดาวลอยพืชผักปลอดสารพิษนะครับ ลูกค้าลองเข้ามาเยี่ยมชมได้ จะเดินยากนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ ภาพอาจจะมี กระตุกบ้างนะครับ เพราะว่า <laughs> ผมใช้ มือถือถ่ายนะครับลูกค้า นะครับ ลำต้นสูงมากครับ ช่วงลอยกระทงที่ผ่านมา สามารถที่จะนำต้นกล้วยเนี่ยครับ ตัดขายได้ เยอะมากๆ นี่นะครับ ปลีใหญ่สมบูรณ์มากครับ เนี่ย ดูอันนั้น โห หน่อพันธุ์ราคาอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวผม พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ เพราะว่า ทางผมเองเนี่ยก็ ไม่ค่อยถนัดนะครับ เพราะว่าให้พี่สาวดูแล แต่ผมว่าอยากให้ทุกท่านได้เห็น ผมเข้ามาดูผมยังชอบเลยครับ ดูความสูงของต้นนะครับ ยิ่งอุดมสมบูรณ์มาก ยิ่ง สามารถที่จะขยายพันธุ์ได้เยอะมากครับ ถ้าบางท่านนะครับยังไม่เคยเห็นกับตาก็จะสังเกตว่าต้นกล้วยธรรมดาแต่จริงๆมันไม่ใช่ครับ ลองดูความสูงนะครับ น่าจะหลายเมตรมากครับ ต้นใหญ่แล้วก็สมบูรณ์มาก นี่นะครับ สำหรับท่านที่กำลังจะทำสวนนะครับ ผมว่ากล้วยพันธุ์นี้น่าสนใจเพราะว่า มีความสูงมากแล้วก็ คือวัชพืชก็จะไม่ค่อยงอกนะครับ อย่างที่เห็นนี่แหละครับ แล้วก็ได้กล้วยซึ่งสมบูรณ์นะครับแล้วก็หวีใหญ่ สามารถที่จะขายได้ราคานะครับแล้วก็ ตัวกล้วยนี่ก็จะอุดมสมบูรณ์มากเพราะว่าลูกใหญ่แน่นนะครับแล้วก็ อร่อย นะครับ อาจจะไม่ต้อง ปลูกเยอะอาจจะ ให้มีติดบ้านไว้ก็โอเคนะครับ สามารถทำเป็น พื้นที่นั่งเล่นได้ด้วยครับเพราะว่าต้นมีขนาดใหญ่แล้วก็ใบหนา ใบใหญ่นะครับสามารถที่จะเป็นร่มเงาได้ในตัว ตอนนี้ก็ขยายพันธุ์ไปค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป ดู ด้านนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ ส่วนหน่อพันธุ์นี่ก็แบบ มีมีจำหน่ายนะครับ ลองเข้ามาเยี่ยมชมมา มาดูพื้นที่จริงก่อนก็ได้ครับจะได้เห็นพอดีอันนี้ผมเห็นว่ามุมนี้ เห็นได้ชัดเจนนะครับว่าจำนวนหวีลองนับดูจาก คลิปวิดีโอเราได้ด้วยครับว่ามี มีปริมาณเท่าไหร่ และความสูงของลำต้นผมเอาเทียบให้ดูจาก รถนะครับรถนี้จอดด้านบนสูงกว่า ต้นกล้วยเนี่ยประมาณสักห้าสิบเซนนะครับ สูงขึ้นไปอย่างนี้เลยครับ นะครับ สนใจสามารถทักมาในเพจดาวลอยพืชผักปลอดสารพิษได้นะครับหรือเข้ามาชมก็ได้ถ้าอยู่ในเขตจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อำเภอโนนสุวรรณนะครับตำบลโกรกแก้วนะครับพิกัดอยู่ไม่ไกล ไปมาสะดวกนะครับ มาดูกิ่งพันธุ์มาดูต้นพันธุ์ก่อนถูกใจค่อยซื้อนะครับราคาก็เป็นกันเอง สนใจลองเข้ามาเยี่ยมชมได้ เดี๋ยวผมพาไปดูแปลงที่ พี่สาวเพิ่ง ขยับออกมานะครับพอดีในในไร่เนี่ยผมยังไม่ได้ไปถ่ายให้เพราะว่า มีเวลาจำกัด <laughs> ผม ได้มีเวลามาถ่ายแค่บริเวณข้างบ้านนะครับให้มาดูก่อนวันนี้ นี่นะครับ ความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างที่จะแบบ ไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าสามารถที่จะปลูก ในบ้านในพื้นที่ไม่ต้องใหญ่มากก็ได้ครับ ได้พื้นที่ร่มเงา นะครับแล้วก็ยังได้ในส่วนของ ผลผลิตที่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ นี่นะครับ ก็คลิปนี้ก็ทิ้งไว้ให้สั้นๆนะครับ ถ้าสนใจลองมาเยี่ยมชมดูก่อนได้ครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ